ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำ ทอดมะเขือม่วงชุบไข่นะ ก็ เดี๋ยวเราไป หั่นมะเขือม่วงก่อนนะ ไม่เอาหนา แต่ก็ไม่บางเกินไปเนาะ พอเราหั่นเสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็จะเอามา แช่ในน้ำเกลือนะ อันนี้เราใส่เกลือลงไปแล้วนะ เอามาแช่น้ำเกลือไว้ เพื่อให้เขาไม่ดำนะ ตอนนี้เราแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะ แล้วก็ล้างน้ำเกลือออกไปนะ ล้างน้ำเกลือออกไป แล้วก็เอามาซับให้แห้งเลยนะ ซับน้ำก็ไม่แห้ง ซับน้ำนะ ทำไปให้ ก็เราซับน้ำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งสาลี ใครมีแป้งสาลีก็ใช้แป้งสาลีได้นะ ถ้าไม่มีก็ใช้แป้งทอดกรอบได้เนาะ เราจะเอาแป้งโรยลงไปนะ เอาแป้งโรยลงไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำมันที่เราทอดจะดำไหมนะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็กลับด้าน ทุกเนี่ย ทุกแบบนี้นะทำจนเสร็จเลยนะ ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ตีไข่กันนะ ใครอยากเพิ่มก็ได้นะ จะใส่เป็นซีอิ๊วขาว ว่าซอสปรุงรสก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำพริกกะปินะ ก็จะไม่ใส่นะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปตั้งกระทะ น้ำมันกันนะ รอน้ำมันร้อน เราจะเอามะเขือที่เราคลุกแป้งไว้นะ ลงไปนะ ลงไปในไข่นะ แบบนี้นะ ก็ น้ำมันร้อนแล้วตักลงไปเลยนะ เราไม่ทอดไฟแรงนะทอดไฟกลางค่อนไปอ่อนนะ แบบนี้นะ ก็ยังโอเคอยู่นะเราทอดไปประมาณ4รอบเนี่ย ก็เดี๋ยวไปเนาะ ก็เสร็จแล้วนะกับมะเขือชุบไข่ทอดก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า ทำกันง่ายๆอร่อยด้วยเนาะไปละบ๊ายบาย